สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังเนยสดอัลมอนด์สูตรขั้นตอนเดียวทำง่ายๆ พร้อมกับรีวิวเตาเทพที่จะมาช่วยให้เราสามารถที่จะอบขนมปังให้ฟู นุ่มสวยน่ากิน แล้วก็อบได้ทีละเยอะๆกันค่ะ ใครที่กำลังมองหาเตาอบ รอชมได้เลยก่อนไปทำฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่มิวกันด้วยนะคะ สำหรับวัตถุดิบที่จะใช้ทำขนมปังก็ตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ค่ะ จากเตรียมพร้อมๆเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากนำโถตีแป้งมาใส่ส่วนของแห้งลงไปก่อน ก็จะมีแป้งขนมปัง นมผงเบเกอรี่ น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ใช้ไม้พายคนให้ส่วนผสมพอเข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นเราค่อยใส่ส่วนของยีสต์ตามลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้เขาโดนกับเกลือโดยตรง คนให้ยีสต์กระจายตัวหรือว่าเข้ากันค่ะ จากนั้นทำหลุมแบบนี้นิดนึง แล้วก็ใส่ส่วนของเหลวตามลงไปก็จะมีน้ำเปล่าเย็นจัด นมจืดเย็นจัดเหมือนกันนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา ไข่ไก่1ฟองใช้เบอร์1แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดค่ะ จากนั้นก็นำไปตีได้เลย วันนี้แม่มิ้วใช้เครื่องผสมอาหารในการตีจะไม่ได้ใช้เครื่องตีขนมปังโดยตรงนะคะ ใช้หัวตะขอในการตีค่ะ เราจะใช้สปีดต่ำสุดหรือว่าสปีด1ในการตีขั้นตอนนี้ให้ส่วนผสมพอเข้ากันดีก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ5นาทีค่ะ จะเห็นว่าส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ส่วนของเนยตามลงไปได้เลยค่ะ เนยให้นำไปแช่เย็นให้เขาเย็นๆก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ ใส่ลงไปทีเดียวทั้งหมดเลย จากนั้นเราจะปรับใช้สปีด3ในการตีขั้นตอนนี้ยาวๆไปเลยประมาณ20 นาทีให้แป้งกับเนยเขาเข้ากันดีเลยค่ะ จะเห็นว่ามีแป้งเขาเกาะขอบโถแบบนี้อยู่นะ ในระหว่างที่ตี 20 นาทีนี้ให้ปาดขอบโถนะคะ ประมาณ 2-3 ครั้งจะทำให้เราตีแป้งเข้ากันได้ไวขึ้นนะคะ หลังจากตีผ่านมา 20 นาทีนะ เขาก็จะร่อนออกจากโถแบบนี้ เนื้อก็ถือว่าเนียนใช้ได้แล้ว ทาเนยที่มือเล็กน้อยค่ะ เราจะตักก้อนแป้งนิดหน่อยมาขึงดูนะคะว่าใช้ได้แล้วหรือยัง ค่อยๆขึงแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นฟิล์มบางๆแบบนี้ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หรือว่าใครจะเอาฟิล์มกว่านี้ก็ได้นะ ตีต่อสักประมาณ 5-10 นาทีได้ค่ะ ก็นำออกมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆนิดนึง ก็จะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้นะคะ นำไปตักแบ่งเป็นก้อนๆนะคะ ชั่งน้ำหนักให้ได้ก้อนละประมาณ 24 กรัม จากนั้นก็นำมาคลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ วางลงไปในถาดที่เราเตรียมเอาไว้ ยี่ห้อแล้วก็ถาดที่แม่มิ้วใช้ แม่มิ้วพิมพ์ไว้ในคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครใช้ถาดไซส์ของแม่มิ้วจะได้ถาดละ 6 ลูกนะ แบบนี้นะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งเขาโดนอากาศจะได้ไม่แห้ง เราจะค่อยๆทำทีละถาดแบบนี้ ในขั้นตอนนี้เราจะพักก้อนแป้งไว้ในอุณหภูมิห้องรอให้เขาฟูขึ้นประมาณ 2 เท่าตัว หรือว่าใช้เวลาประมาณ 60 กว่านาที แต่ว่าให้คอยสังเกตการฟูของก้อนแป้งอีกทีหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่รอพักแป้งเราไปวอร์มเตาอบแล้วก็ชมเตาเทพพระเอกของเราในวันนี้กันค่ะ นี่เลยเตาอบ Convection รุ่น OVC-INW 50-ECO หรือว่า Eco ของ SGE ความจุ 50 ลิตรนะคะ ขนาดไซส์ของเตาก็ตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลย รอบเตาเขาจะหุ้มฉนวนกันความร้อนทั้งเตานะคะ เตาตัวนี้ได้ฉายาเตาเทพเพราะความเสถียรและแม่นยำของอุณหภูมิ ทำความร้อนสูงสุด 300 องศาเซลเซียส กระจายความร้อนด้วยพัดลมขนาดใหญ่ 2 ตัว อบขนมเท่ากันทุกชิ้น และยังติดตั้งสเปรย์น้ำเพื่อเพิ่มความชื้นสำหรับขนมที่ต้องการความชื้นสูงด้วยค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกก็สวยงามนะ กระจกด้านหน้าจะเป็นกระจกนิรภัย 2 ชั้น ทนความร้อนสูงนะคะ มองเห็นข้างในชัดเจน มือจับปิดเปิดเตาอบก็สามารถที่จะปิดเปิดได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูข้างใน เราสามารถที่จะอบขนมทีละ4ชั้นได้เลยนะคะ 1 2 3 4 เตาตัวนี้เขาจะแถมถาดสแตนเลสมาให้ 4 ถาดนะคะ แบบนี้ คุณภาพโอเคมากๆเลยค่ะ เราก็ใส่เข้าไปนะคะ สามารถที่จะอบขนมได้ทีละ4ถาด หรือว่า4ชั้นได้ทีละเยอะๆ ถือว่าแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ข้างในยังมีหลอดไฟให้1หลอดนะคะ ให้ความสว่างให้กับข้างใน แล้วก็เตาตัวนี้จะมีระบบทำความร้อนอยู่2ระบบนะ ก็คือระบบจากพัดลมขนาดใหญ่2ตัวที่จะกระจายความร้อนนะคะ แล้วก็จากแท่งฮีเตอร์ที่อยู่ข้างบนนี้ นอกจากนี้จะเห็นว่ามีท่ออยู่ข้างใน จะเป็นท่อที่จะส่งน้ำมาที่พัดลมเพื่อที่จะเป่าไอน้ำให้ความชื้นกับขนมของเรานะคะ โดยที่เครื่องเขาจะมี อาศัยที่จะต่อกับก๊อกน้ำมาให้แบบนี้เลยนะคะ ต่อกับข้างหลังเตาอบนะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของเตาอบตัวนี้นะคะ เตาตัวนี้เขามีปุ่ม control การใช้งานมาให้อยู่3ปุ่ม ซึ่งเป็นลูกบิดทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่ปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มการตั้งเวลานะคะ ตั้งแต่ 10 นาทีถึง 120 นาทีนะคะ โดยที่ปุ่มนี้จะเป็นการสตาร์ทเครื่องภายในตัวนะคะ แล้วก็ปุ่มที่2 ที่ 3 2 ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม control เกี่ยวกับระบบความร้อนนะคะ โดยที่ปุ่มแรกนี้นะ จะเป็นปุ่มที่ทำความร้อนจาก แท่งฮีเตอร์นะคะ ข้างบน ก็คือแท่งฮีเตอร์นี้นะคะสำหรับขนมที่เราต้องการให้หน้าขนมแห้งหรือว่าสีเข้มขึ้น ก็สามารถที่จะใช้โหมดนี้ได้เลยค่ะ ส่วนปุ่มที่2นี้นะ จะเป็นปุ่ม control เรื่องของความร้อนจากพัดลมขนาดใหญ่2ตัวข้างในนี้นะคะ 2ตัวที่จะกระจายความร้อน เราก็สามารถที่จะ เลือกใช้2ปุ่มนี้ในการทำความร้อนได้เลยนะคะ สามารถตั้งอุณหภูมินะคะ 2ปุ่มนี้ได้ตั้งแต่ 50 องศาถึง 300 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าจะใช้2ปุ่มนี้พร้อมกันไม่ได้นะคะ ต้องเลือกใช้ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะ ถ้าเราใช้ปุ่มนี้ปุ่มนี้จะดับนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเตาตัวนี้เขาจะมีเรื่องของ steam น้ำหรือว่าสเปรย์น้ำมาให้ก็คือปุ่มสีแดงนี้นะคะสำหรับขนมที่ต้องการความชื้นสูงนะคะ เราสามารถที่จะ กดสเปรย์น้ำหรือว่ากดปุ่มสีแดงนี้นะคะ ครั้งละประมาณ 5 วินาทีนะ ท่อเขาก็จะส่งน้ำมาที่พัดลมเพื่อที่จะเป่าไอน้ำมาให้ความชื้นกับขนมของเราข้างในนะ โดยที่ปุ่มนี้จะใช้ได้เฉพาะกับ ปุ่มทำความร้อนเฉพาะจากพัดลมนะคะ จะใช้ไม่ได้กับปุ่มนี้นะ คร่าวๆการใช้งานก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องเพื่อที่จะวอร์มเตาในการทำขนมในวันนี้กันนะ ตอนนี้เครื่องจะยังไม่ได้เปิดนะคะ ก่อนอื่นเรามาเสียบปลั๊กกันก่อนค่ะ ปลั๊กจะเป็นแบบ3ขาแบบนี้นะคะ การที่เราจะเปิดเครื่องหรือว่าวอร์มเตานะคะ เครื่องนี้จะใช้ปุ่มนี้อย่างที่บอกไปแล้วเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องภายในตัว แล้วก็ตั้งเวลาด้วยนะคะ เราก็กดหมุนเลยค่ะ จะเห็นว่าไฟจะสว่างขึ้นมองเห็นข้างในชัดเจน พัดลมก็หมุน แต่ว่าตอนนี้จะเป็นลมเย็นนะ จะไม่ใช่ลมร้อนนะ จะเป็นลมร้อนเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อเราใช้2ปุ่มนี้ในการทำความร้อน ไม่ว่าจะแท่งฮีเตอร์หรือว่าจับพัดลมนะคะ วันนี้เราจะวอร์มเตาใช้สำหรับทำอบขนมปังนะคะ เราจะใช้ปุ่มนี้นะคะจาก ความร้อนจากพัดลมนะคะ วันนี้เราจะใช้อุณหภูมิที่ 160 องศาค่ะ เราก็หมุนไปที่ 160 องศา จะเห็นว่าสัญญาณไฟจะสว่างขึ้นนะคะ เมื่ออุณหภูมิได้ที่นะคะ แสงไฟเขาก็จะดับลงนะคะ ตอนนี้ก็ วอร์มเตาไปก่อนนะคะ จะเห็นว่าการใช้งานไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาเตาอบนะสำหรับที่จะอบขนมปังหรือว่าทำตามออเดอร์ขาย ซึ่งออเดอร์ยังไม่ได้แบบเยอะมากๆ แต่ว่าเริ่มเยอะแล้วเตาตัวนี้แม่มิวแนะนำว่าเหมาะมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถที่จะอบได้ที4ชั้น หรือว่าอบได้ทีละเยอะๆนะคะ แล้วก็สามารถอบได้หลายอย่างไม่ว่าจะ คุกกี้นะคะ ครัวซอง มาการอง ขนมปัง แล้วก็เค้กนะคะ เราสามารถที่จะอบได้หลายอย่างเลยคุ้มมากๆเลย รุ่นนี้หรือว่ายี่ห้อนี้ราคาก็ย่อมเยาวด้วยนะ ถือว่าราคาถูกกว่าหลายๆยี่ห้อที่แม่มิวรู้จักนะคะ คุ้มมากๆด้วยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ใครที่สนใจนะ เดี๋ยวแม่มิวจะแปะรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดแล้วก็ทำการสั่งซื้อมาใช้กันได้เลยค่ะ กลับมาที่เมนูของเรากันต่อค่ะ หลังจากที่พักก้อนแป้งผ่านมาประมาณ 60 กว่านาทีนะ ก้อนแป้งก็ฟูขึ้น 2 เท่าตัวแบบนี้แล้วค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เปิดฝาออกให้หมดเลย จากนั้นหาตะเกียบหรือว่าไม้จุ่มลงไปในน้ำเปล่า หรือว่าน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะจิ้มลงไปทำเป็นรูแบบนี้ เดี๋ยวเราจะวางเนยบนรูนี้อีกทีนะ เวลาที่เนยละลายผสมกับเนื้อขนมปัง เขาจะอร่อยนัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ใช้เนยเค็มหั่นเต๋านะ แช่เย็นๆก่อนนะคะ วางลงไปแบบนี้ เรียบร้อยก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ใครชอบหวานก็ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยอัลมอนด์สไลด์ใส่ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ สูตรนี้จะทำได้อยู่ 6 ถาดด้วยกันนะคะ เรียบร้อยก็นำวางในถาดสแตนเลสที่เขามีมาให้ได้ถาดละ 3 อันค่ะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบที่เราวอร์มเอาไว้เมื่อกี้ได้เลย เตาตัวนี้สามารถที่จะอบได้ทีละ 4 ชั้นเลย แต่ว่าวันนี้แม่มิ้วทำแค่สูตรเดียวก็จะอบ 2 ชั้นแบบนี้นะคะ เราจะใช้ไฟที่ 160 องศา โหมดพัดลมนะ ใช้เวลาอบประมาณ 12 ถึง 14 นาทีค่ะ แม่มิ้วจะไม่ได้กลับด้านขนมนะคะ เพราะว่าไฟค่อนข้างเสถียรทั่วถึงนะ หน้าขนมปังนะจะได้ประมาณนี้ สีจะไม่เข้มมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราพักทิ้งไว้สักครู่สีเขาจะเข้มแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เตรียมวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็หยอดลงไปบนหน้าขนมปังแบบนี้ เขาจะอร่อยแล้วก็นัวมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ขนมปังจะให้อร่อยแนะนำให้ทานตอนที่ร้อนๆนะ เขาจะนุ่มแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ต้องรอให้เย็นค่อยปิดฝานะคะ นี่เลยนะ สีกำลังสวยแล้วก็น่าทานสุดๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ลองทำด้วย น่าทานมากๆเลยค่ะ เขาจะนุ่มๆแบบนี้เลย สูตรนี้ทำง่ายแป้งนุ่มข้ามวันนะคะ อยู่ที่เตาอบด้วยนะ ยังไงก็ลองนะคะ ไปหาซื้อเตาอบแล้วก็ทำเมนูนี้กินกัน สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลย ใครทำได้แบบไหนนะคะ มาเม้นบอกกันฝากกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ